ต้อนรับตรุษจีนปีมะเส็ง เซ็นทรัลฉลองวาระมหามงคล ยิ่งใหญ่ระดับโลกทุ่ม ห้าร้อย ล้านบาท ผนึกศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าเปิดแคมเปญ The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า ย้ำแลนด์มาร์คแห่งการเฉลิมฉลองตรุษจีนที่ดีที่สุด บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน เบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์ไทย และผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ผนึกกำลังบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัดในเครือเซ็นทรัลรีเทล ผู้นำธุรกิจค้าปลีกของไทย ทุ่ม ห้าร้อย ล้านบาทต้อนรับปีมะเส็งกับแคมเปญใหญ่รับศักราชใหม่ของปี The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า ย้ำแลนด์มาร์คฉลองตรุษจีนที่ดีที่สุด จับจ่ายไหว้เที่ยว ครบจบที่เดียว เฉลิมฉลองวาระมหามงคลระดับโลก ด้วยไฮไลท์มหามงคลที่เซ็นทรัลทั่วประเทศ โดยแคมเปญ The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด มกราคมจนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีมะเส็งมาเฮงที่ศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ
The Great Chinese New Year ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นแคมเปญพิเศษประจำปีของทางกลุ่มเซ็นทรัลนะครับปีนี้เนี่ยเป็นปีพิเศษเนื่องจากว่าครบรอบ ห้าสิบ ปีไทยจีนความสัมพันธ์นะครับเราจะมีงานใหญ่ๆเกิดขึ้นหลายๆงานก็คือว่าอันแรกคือว่าเรามีการจัดการเทศกาลโคมไฟนะฮะ ทั่วประเทศนะฮะในเซ็นทรัลทุกสาขานะครับอันที่สองคือว่าเราก็จะมีการแสดงนะฮะร่วมกับสถานทูตจีนนะครับแล้วก็ร่วมกับกระทรวงท่องเที่ยวนะฮะของเรานะฮะในเรื่องของการเอาโชว์จีนต่างๆเนี่ยมาแสดงที่เซ็นทรัลทุกสาขาเช่นเดียวกัน อันที่สามก็คือว่าเอ่อเป็นปีที่เรามีความสำคัญในเรื่องของการเอาทำตลาดพิเศษขึ้นมานะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็มีตลาดชาแล้วก็มีการท่องเที่ยวจีนเนี่ยจัดงานนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อส่งเสริมให้คนไทยไปเที่ยวที่เมืองจีนด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทาง Central Department Store เนี่ยก็จะ tailor-made พิเศษนะฮะในเรื่องของการเอาสินค้าเรียกว่า Signature Item เนี่ยมาโชว์ที่ที่เซ็นทรัลชิดลมนะฮะซึ่งเปิดศักราชใหม่ของประเทศเรานะฮะกับแคมเปญพิเศษก็คือว่าเราร่วมกับ เอ็น จี จี นะครับ Jeweler เนี่ยมอบเพชรนะฮะมูลเอ่อโทษฮะ เราร่วมกับ เอ็น จี จี นะฮะมอบทองคำนะฮะ เก้าจุดเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยี่สิบบาทนะครับแล้วมีการแจกแหวนเพชรแล้วก็มีแคมเปญที่จะพาผู้โชคดีของเราเนี่ยไปไหว้พระกับหมอช้างที่มาเก๊าครับปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับที่เราจะมีการเชิญเอ่อองค์แชกงนะฮะจากวัดแชกงที่ฮ่องกงนะฮะที่โชคลาภนะฮะเรื่องกังหันเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับก็จะเป็น เอ่อที่เป็นครั้งแรกนะฮะที่เราได้อัญเชิญองค์แชกงเนี่ยมาที่ประเทศไทยนะฮะเอ่อองค์แชกงเนี่ยมีอายุกว่า สี่ร้อย ปีนะฮะก็มาให้โชคลาภกับ แล้วก็แต่ละที่นะฮะทั้งเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะเทพเจ้ากวนอูนะครับเอ่อเทพเจ้าแห่งความโชคลาภต่างๆ นาจาเทพเอ่อเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็จะมีไหว้สิ่งศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสาขานะฮะก็ตามคอนเซปต์คือว่าจับจ่ายไหว้กินเที่ยวนะฮะ จบที่เดียวที่เซ็นทรัลครับแคมเปญนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมนะฮะถึง หก กุมภาพันธ์นะฮะ สามสิบเอ็ด วันนะครับ ก็อยากจะเชิญทุกท่านนะครับ มาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลด้วยนะครับ เราจะมอบสิทธิพิเศษต่างๆ ทั้งโปรโมชั่นทั้งสินค้าใหม่ๆนะฮะแล้วก็เรียกว่าเรา เลือกเอาสิ่งที่เป็นมงคลนะฮะในการสวมใส่เสื้อผ้านะฮะเอ่อเครื่องประดับต่างๆเนี่ยมาต้อนรับให้เอ่อลูกค้าชาวไทยแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติของเราเนี่ยได้จับจ่ายใช้สอยกันนะครับ ตรุษจีนปีนี้น่าก็จะเป็นเนื่องจากว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคนี่เราดีขึ้นมา สอง ปีแล้วนะฮะแล้วก็ปีนี้เราคิดว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น ก็น่าจะเป็นปีที่ดี แล้วก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นที่รัฐบาลทำเรื่อง e-receipt ขึ้นมานะฮะในช่วงตั้งแต่ สิบห้า มกราถึง ยี่สิบแปด กุมภาเนี่ยก็จะเป็นตัวกระตุ้นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในประเทศได้เป็นอย่างดีครับคือไฮไลท์ของแคมเปญปีนี้เนี่ยเราจะมีอยู่สี่อย่างนะฮะอันแรกก็คือเรื่องของโคมไฟเนี่ยนะฮะเราจะมีการประดับโคมไฟในศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศกว่า สองหมื่น ดวงนะครับแล้วก็จะเลือกเอ่อสิบสาขาของประเทศของเราเนี่ยจะทำเป็นโคมไฟหัตถศิลป์นะฮะเราจะเรียกว่า tailor-made กับเอ่อเรื่องของศิลปินท้องถิ่นเนี่ยเข้ามานะครับ อันที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีพิเศษที่เราจะมีการอัญเชิญองค์แชกงมาจากประเทศฮ่องกงนะฮะจากวัดแชกงเนี่ยซึ่งมีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ อันที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงต่างๆ เราร่วมกับกระทรวง การท่องเที่ยวนะฮะของเราแล้วก็กระทรวง สถานทูตจีนนะฮะในการนำเอาโชว์จากประเทศจีนเข้ามาแสดงที่เซ็นทรัลทุกสาขา แล้วก็สุดท้ายคือการทำ Chinese Market เนี่ยเราทำตลาดเอ่อ Market ที่จะมาจับจ่ายใช้สอยอย่างใหญ่นะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะมีตลาดชา แล้วก็จะเรียกว่าจะมีเรียกว่าการท่องเราร่วมกับการท่องเที่ยวจีนในการโปรโมทการท่องเที่ยวจากประเทศจีนด้วยนะฮะในการที่เป็นคนไทยเที่ยวเมืองจีน อันนี้คือสิ่งไฮไลท์ที่ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพยายามนำเสนอให้กับ ลูกค้าเราที่จะมาจับจ่ายใช้สอยนะฮะจับจ่ายไหว้กินเที่ยวจบที่เดียวที่เซ็นทรัลทุกสาขาครับ